ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมกั๋นต่อนะครับ อันบทตี้ 3 เนี่ยก็ได้ไปอยู่ 21 ต๋อนแล้วนะครับ วันนี้มาเถิงต๋อนตี้ 22 นะครับ <laughs> ก็อันเป๋นบทตี้เปิ้น อันพญาพรหมเปิ้นเล่าหื้อฟังนะครับ ก็เขียนค่าวเล่าหื้อฟังนะ ก็คือเปิ้นฟังจาวบ้านมานะ ก็ว่าอย่างอั้นว่าอย่างอี้นะ ก็เล่าหื้อฟังนะ หื้อมาก็เขียนว่ามา โอเคนะครับ จะเล่าค่าวกั๋นต่อนะครับ มาดูลักษณะของก๋านเขียนค่าวของเปิ้นนี่ก่อนนะครับ อันค่าวพญาพรหมน่ะ ของพญาพรหมนี่นะ เปิ้นจะเป๋น มันก็เก๊าเหง้ามันก็คือค่าวหงส์หินนะครับ ตี้เปิ้นได้ชำระมาเมื่ออันต๋อนตี้ไปอยู่อันกับเจ้าหลวงลำปางนะครับ <laughs> เปิ้นก็จ๋ำจื้อหลักก๋านมานะครับ จ๋ำฉันทลักษณ์มานะครับ มาลูกเล่นต่างๆ อยู่ในค่าวหงส์หินน่ะ เปิ้นก็ได้จื้อได้จ๋ำมานะครับ วันนี้เฮามาไล่ก่อนเลยนะครับ หันก่อ อันก็หลักก๋านเดินค่าวนะ ก็คือเปิ้นตี้เปิ้นจะเน้นก็คือเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า หันก่อ มันก็จะทำหื้อวรรคตี้ 1 เนี่ย วรรคตี้ 1 หันก่อ มีสามกำเนี่ย เป๋นส่วนเน้น เน้นมันเป๋นสามกำไปก่อน หันก่อ เนี่ย วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 3 นะ เน้นหื้อมันเป๋นสามกำไปก่อน ถ้าสมมุติว่ามันอธิบายความบ่ชัดก็เอาอนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้ไหมเนี่ย อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้ไหม หันก่อ มันก็คล้ายๆ อันกลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ หันก่อ เปิ้นบอกว่าบาทนึ่งมันมีแปดกำ ถ้ามันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้ากำได้ เนี่ย มันเป๋นอย่างนั้นมาครับ มันก็หลักก๋านมันมาจากโบราณเป๋นอย่างอั้นนะครับ เฮามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ หันก่อครับ อันค่าวอันพญาพรหมเนี่ยเปิ้นก็เอามาจากค่าวหงส์หิน แล้วก็ฉันทลักษณ์นึ่ง เปิ้นจะเขียนเป๋นบท บท นึ่งบทมันมีอยู่สามบาทนะครับ หันก่อ มาดูนะ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ อันนี้ยุบลงบาทไปละ ความจริง อันบาท 1 อยู่นี่นะครับ บาท 1 วันนี้มียุบลงบาทนะครับ เนี่ย บาท 1 บาท 2 บาท 3 โอเคนะครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 แล้วมันจะมียุบลงบาทอยู่ โอเคนะครับ เฮามาไล่ก่อนเลยนะครับ หันก่อ อ้าว วรรคตี้ 1 ของบาท วันนี้บาทตี้ 2 ก่อนครับ วรรคตี้ 1 บาทตี้ 2 บาทก้อมเข้าก้อมเนี่ย ลงด้วยเสียงตรี หันก่อ เต๊อะ ตรีสั้นก็ได้ ยาวก็ได้นะ เต๊อะ เสียงตรีสั้นเลยมัน ลงวรรคตี้ 2 ลงด้วยเสียงอันจัตวาครับ ใจ๋ โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 3 ลงด้วยเสียงสามัญครับ ใจ๋ ใจ๋นะครับ โอเคนะครับ วรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เข้า <laughs> เนี่ย เข้า โทพิเศษโทเมืองเนี่ยมันเป๋นสำเนียงของอันไตยวนนะครับ บ่ว่าไตยวนเจียงแสน ไตยวนเจียงใหม่ ไตยวนสีคิ้ว ไตยวนสระบุรี ไตยวนราชบุรี อันเดียวกั๋นหมดนะครับ โอเค เข้า เล่า <laughs> เหมือนกั๋นหมดนะครับ หันก่อ อันต่อไปอันบาทตี้ 2 นะครับ วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 2 บาทตี้ 3 ครับ โทษทีนะ บาทตี้ 3 วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 มันบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ต๋าน ต๋านเป๋นเสียงจัตวานะครับ วรรคตี้อัน 2 ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เล่า เล่านะครับ วรรคตี้ 3 ลงด้วยเสียงอันสามัญครับ นา นา โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ครบ <laughs> ครับ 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 <laughs> เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายแหละ เครื่องคบ เครื่องคบเนาะ บ่ต้องลั่นลิ้นนะครับ <laughs> ผมเล่นๆ บ่ได้นะ บ่ต้องลั่นลิ้น อันต่อไปบาทตี้ 1 นะครับ ใต้วรรคตี้ 1 บาทตี้ 1 โอเคนะครับ ใต้วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 นะครับ อันลงด้วยเสียงเหมือนเดียวกับใต้วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 3 บาทตี้ 3 เนี่ยเหมือนเดียวกั๋น ลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ กิ๋น เป๋นเสียงจัตวาครับ หันก่อฮะ อันวรรคตี้ 2 ลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ฮบ ฮบ เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายมาแล้ว โอเคนะครับ วรรคตี้ 3 อันลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เข้า เข้านะครับ เข้า โอเคนะครับ วรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงอันสามัญครับ มา มานะครับ หันก่อ หันก่อ อันของพญาพรหมเนี่ย ก่อนตี้จะลงมาในเสียงสามัญเนี่ย เปิ้นมีเสียงอันตังหน้าเนี่ย ก็คืออันเสียงสามัญและจัตวาเต้านั้นนะครับ หันก่อ มันก็จะทำหื้ออันวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ มันจะมีอยู่สองเสียงเต้าอั้นนะครับ คือสามัญ สามัญและจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ หันก่อ หันก่อ เอาละ เฮาจะต่อไปเถิงอันนั้นเลย หันก่อ เฮาจะหันละ หันก่อ อันนี้บาท 1 แล้วเนาะ บาท 2 บาท 2 บาท 2 บาทตี้ 2 นะครับ วรรคตี้ 1 บาทตี้ 2 สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ตรีนะ เสียงตรี หันก่อ พร้อม เป๋นเสียงตรียาวครับ ตรียาว โอเคนะครับ วรรคตี้ 2 ลงด้วยเสียงจัตวาครับ ก๋า ก๋า โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 3 ลงด้วยเสียงอันสามัญครับ เลียน มันเลียน ทุเรียน <laughs> วรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง แม่ ถ้วน โอเคนะ อันต่อจากบาทตี้ 2 นี่มันจะต้องเป๋นบาทตี้ 3 แล้วเนาะ หันก่อ เป๋นอย่างนั้นเนี่ย เนี่ย บาทตี้ 2 เนี่ยมันจะต้องเป๋นบาทตี้ 3 แล้วนะครับ เอาสมมุติว่าเป๋นบาทตี้ 3 เนาะ หันก่อ สมมุติว่าเป๋นบาทตี้ 3 นะครับ หันก่อ ต๋ายวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 สุก สุก ขนุนสุก หันก่อ เสียงจัตวาหรือสามัญ มันเป๋นจัตวา จะได้อยู่นะครับ <laughs> วรรคตี้ 2 ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง อ้วน อ้วน โอเคนะครับ มา อ้วน ได้อยู่นะครับ อันเนี้ย สองวรรคนี้มันเป๋นบาทตี้ 3 อยู่นะครับ หันก่อ อันบาทตี้ 3 เนี่ยหันก่อ ลงด้วยต๋าน หันก่อ วรรคตี้ 2 ลงด้วยเล้า วรรคตี้ 3 ลงด้วยเสียงสามัญครับ นา แล้วก็จบด้วยเสียงตรีสั้นตรียาวก็ได้นะ คบ หันก่อ นาคบ หันก่อ อันนี้เหรอ <laughs> อันเนี้ยบาทตี้เฮาจะมาผ่อเนี่ย หอมรสเล้าตั้ว เสียงโท เนี่ยแหละ แล้วเมืองไต มันบ่ลงเสียงตรี หันก่อ <laughs> เนี่ย มันเป๋นหันก่อ อันเนี้ยเปิ้นเอา อันแต่วรรค 1 วรรค 2 นี่มันเป๋นของบาท 3 นะครับ หันก่อ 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 ถ้าเป๋นบาทตี้ 1 เนี่ยมันลงด้วยเสียงตรีครับ ฮบ <laughs> ฮบเสียงตรีนะไงเนี่ย หันก่อ อันนี้มันเป๋นเสียงโทพิเศษแล้วก็มันเป๋นบาท 3 นะครับ หันก่อ วรรค 1 วรรค 2 เนี่ย หันก่อ เสร็จแล้ววรรค เอามาอู้เถิงวรรค 4 นี่ก่อน หันก่อ มวลมา หันก่อ เมืองไต <laughs> อันนี้ฮู้ ยับได้ละ ยับได้ละ <laughs> ไอ้วรรคตี้ 4 นี่มันมาจากอันบาทตี้ 1 ปู๊น <laughs> เอาแล้ว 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 หันก่อ เนี่ย ไอ้วรรคตี้ 4 นี่มันมาจากบาทตี้ 1 ปู๊นนะครับ วรรคนี้ หันก่อ เมืองไต สามัญ สามัญ หันก่อ หันก่อ เมืองไต มวลมา <laughs> เอาละ อันวรรคตี้ 3 นี่นะครับ เปิ้นเอามาจากบาทจบปู๊นนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้ 3 ของบาทจบปู๊นน่ะ มันจะลงด้วยเอกส่งนะครับ <laughs> ลงด้วยเอกส่ง <laughs> เอาละ เอาละ ท่านควรจะฮู้แล้วว่าเอกส่งนะ เปิ้นจะเอาไว้ส่งเสียงตรีแล้วก็ส่งเสียงอัน ส่งเสียงตรีและส่งเสียงอันโทพิเศษโทเมืองนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ เปิ้นเอาส่งเสียงตรีและเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ หันก่อ ตั้วนะครับ ตั้วเป๋นอันเนี้ย ตั้วเนี่ย เป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ ตั้วเนี่ย ตั้ว โอเคนะครับ หันก่อ ตั้ว หันก่อ <laughs> แล้วมีเสียงตรีกำกับอยู่ตังหน้าเนี่ย เล้า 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 หันก่อ เล้า หันก่อ มีเสียงตรีกำกับอยู่ตังหน้านะก็เล้านะครับ เล้า อันเนี้ยคือเป๋นบาทตี้ 3 ความจริงเปิ้นจะจบแล้วเนาะ <laughs> ขนุนสุกมังคุดหอมอ้วน หอมรสเล้า ตั้วเมืองไทยก่อนแลนายเฮ้ย เนี่ย มันเป๋นบาทจบครับ <laughs> อันนี้เปิ้นบ่จบเตื้อ มันก็ก๋ายเป๋นยุบลงบาทนะครับ เปิ้นเอาบาทตี้ 3 นะครับ บาทตี้ 1 นะครับ อันนี้มาจากบาท 3 นะครับ อันนี้มาจากบาทตี้ 1 นะครับ หันก่อเนี่ย วรรคตี้ 4 นะ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 นี่มาจากบาทตี้ 3 นะครับ วรรคตี้ 4 นี่มาจากบาทตี้ 1 นะครับ <laughs> อันวรรคตี้ 3 นี่มันมาจากบาทจบปู๊นนะครับ หันก่อ หันก่อ <laughs> อันเนี้ยเปิ้นเอามาโซ่กั๋นนะ สามบาทก่อนนะครับ เอามายุบรวมกั๋นเนี่ย หันก่อ มันก็ก๋ายเป๋นยุบรวมบาทนะครับ ครับ อันเนี้ย เนี่ย เข้าอย่างอี้นะครับ หันก่อ อัน กวีล้านนา 100 ปี๋มาแล้วนะครับ ตี้มันงงกั๋นนะ งงกั๋น โอ้ อย่างอี้เปิ้นเขียนผิดอี้เหรอ <laughs> ค่าวเปิ้นเขียนผิดแล้ว บ่ฮู้ มันบ่ฮู้จักว่ามันมาจากไหนอย่างใดเนาะครับ วิเคราะห์บ่เป๋นเนาะครับ กวีล้านนาเฮาเนี่ย <laughs> เป๋นอย่างอั้นฮะ บางคนเป๋นแผวป้อครูปู้นนะ อันนี้เปิ้นเขียนอันพญาพรหมเนี่ย เปิ้นเขียนกำเมา <laughs> เปิ้นเมาเหล้าก้า เนี่ยนะ ว่ามันมีแผวอันปู๊นนะครับ อันเป๋นด็อกเตอร์ปู๊นนะ ด็อกเตอร์เนี่ยเปิ้นบอกว่า โอ้ อันนี้มันเป๋นค่าวไม้ <laughs> อันนี้เนี่ย มันเป๋นอย่างไรมา <laughs> บ่ฮู้จะว่าอะไรนะครับ หันก่อ แต่ก็ยังดีนะครับ เฮายังมีหลักฐานอยู่ว่าอันเมื่อประมาณ 20-30 ป๋ายตี้มาผ่านมาเนี่ย เมื่ออัน 700 ปี๋เมืองเจียงใหม่นะครับ เปิ้นได้เขียนค่าวกั๋นไว้นะครับ หันก่อ ค่าวฮ่ำ 700 ปี๋เมืองเจียงใหม่นะ หันก่อ เนี่ย ค่าวฮ่ำ 700 ปี๋ เขียนโดยท่านมหามณีพยอมยงค์นะครับ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ มณีพยอมยงค์นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ท่านมหามณีตี้เปิ้นเขียนไว้นักนะครับ ค่าวยุบลงบาทนี้นะ ท่านมีอันหนังสือเล่มนี้ ท่านก็ไปเปิดดูนะครับ บ่าเดี่ยวหาซื้อบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> ผมซื้อมาอัน 10 กว่าปี๋มาละ อันบ่าเดี่ยวถ้าบ่มีละ มันหายากละ โอเคนะครับ อันเนี้ยเนี่ยมันเป๋นยังไง แต่ก็ยังว่าเฮาก็ยังภูมิใจ๋อยู่เนาะว่า อันเมื่อ 20-30 ปี๋ตี้แล้วตี้ผ่านมาเนี่ย ก็ยังมีท่านมหามณีเปิ้นอนุรักษ์ฮักษาไว้อยู่นะครับ หันก่อ มีหันคนเดียวนะตี้เขียนไว้นี่นะ โอเคนะ นอกอันส่วนอื่นก็ โอ้ เปิ้นบ่ฮู้จักกั๋นแล้วนะครับ โอเคนะครับ เอาละ ท่านฮู้แล้วนะครับ หันก่อ อันฉันทลักษณ์นะครับ ฉันทลักษณ์ ฮู้ฉันทลักษณ์นะครับ หันก่อ อันค่าว ค่าวมันมาอย่างใดท่านก็ฮู้แล้วนะครับ ว่าเปิ้นจะเอาอย่างอี้นะ ถ้าเป๋นค่าวนะ เปิ้นจะเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาท เข้าคบ มาถ้วน เนี่ยนะ กำเนี่ย เปิ้นจะไปโยงอันต๊ายวรรคตี้สองของบาทต่อไปนะ หันก่อ เข้าเอามาโยงกับเหล้า หันก่อ เนี่ยนะ คบ เอามาโยงกับฮบ หันก่อ อันสระอบสระเอ้า หันก่อ เนี่ย อันมา เปิ้นก็มาโยงกับก๋า เนี่ย มัน เปิ้นก็ไปโยงอี้ไปเรื่อยๆ นะ โยงมันยาวไปเรื่อยๆ ยาว มันเจื้อกค่าวก็ยาวไป มันเมินๆ ไป อันเจื้อกค่าวนะเปิ้น มันยาวไป เปิ้น ไอ้เจื้อกเปิ้นตัดออก เปิ้นเหลือก้าค่าวอย่างเดียว เปิ้นฮ้องว่าค่าว <laughs> โอเคนะ เอาละ เอาละ ต้านฮู้ยัง ฮ้องว่าค่าวนะครับ เอาละ ต้านฮู้ละ แต่ละบาท แต่ละบาทนี่เปิ้นเอาสระไปก้องกั๋นนะครับ <laughs> ทีนี้แต่ละวรรค แต่ละวรรคเปิ้นจะได้กั๋นครับ <laughs> เอามาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ กู้ตี้ 1 นะครับ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 กู้ตี้ 2 วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 กู้ตี้ 3 วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 นะ เฮามาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ ท่านจะได้เข้าใจ๋นะครับ หันก่อ เฮามาอู้กู้ตี้ 1 ก่อนนะครับ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย ครับ เฮามาอู้เถิงอันค่าวหงส์หินก่อนนะครับ <laughs> หลักก๋านตี้ค่าวหงส์หินเปิ้นน่ะ <laughs> เฮามาอู้เพราะเหตุผลก็คืออันค่าวหงส์หินนี่ก็เปรียบเสมือนอาจ๋ารย์ของต้านพญาพรหมนะครับ <laughs> เพราะว่าเปิ้นได้ชำระมานะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันค่าวหงส์หินเปิ้นว่าอย่างนี้นะครับ อันวรรค 1 วรรค 2 เนี่ย เปิ้นจะเน้นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ เปิ้นบ่ได้สนเอาสระมาก้องกั๋นนะครับ <laughs> เปิ้นบ่ได้สนนะครับ หันก่อ แต่ถ้ามันฟุกสัมผัสสระกั๋นได้นะ ก็ดีนะก้า ก็ดีนะก้า หันก่อ มันเป๋นอย่างนั้น อันนี้คือค่าว อันค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ แต่ของค่าวพญาพรหมนี่เปิ้นก็พยายามเน้น เน้นหื้อน้อยนะครับ เน้น เน้นหื้อน้อย เปื้อหื้อมันได้อันสระไปก้องกั๋นหื้อพ่อง หื้อนักๆ กว่าค่าวหงส์หินน้อยนะครับ หันก่อ ครับ เฮามาไล่ก่อนแล้วครับ ต๋ามจ้างเต๊อะ อาวอย่า <laughs> เต๊อะ อาวอย่า หันก่อ อันนี้มันเป๋นกำอู้แล้วครับ <laughs> อันนี้มันเป๋นกำอู้ไปเลยนะครับ มันบ่ใจ้เอาอันเออ เออ มาใส่ หันก่อ <laughs> อาวอย่าเสียใจ๋ หันก่อ มันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง เอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะครับ หันก่อ อันนี้ต่อไปแล้ว หมากป๊าวจ๋าวต๋าน หมากปู หมากป๊าวจ๋าวต๋าน หมากปู หันก่อ โอเคนะครับ หมากป๊าวจ๋าวต๋าน หมากปู <laughs> มันบ่มี หมากปู อาต๋าน โทษที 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 อันต๋านกับอันต๋านกับหมากนี่นะครับ หันก่อ มันสระอาเหมือนกั๋นครับ หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ นะครับ <laughs> สัมผัสเลือนๆ หมากปูเนี่ย หันก่อ อันมันสระอาตึงกู้นะครับ ต๋านนี่มันสะกดด้วยตั๋วลอลิง หมากนี่มันสะกดด้วยกอไก่นะ บ่าเดี่ยวเขาบ่ฮู้จักกั๋นแล้วนะครับ อันสัมผัสเลือนๆ อย่างเงี้ย หันก่อ อันนี้โบราณเปิ้นใจ๊กั๋นสัมผัสอยู่นะครับ หมากกับต๋านกับหมากเนี่ย <laughs> โอเคนะ สระอา สระอาเหมือนกั๋นนะ โอเคนะครับ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป กันจักกิ๋นบ่ถ้า <laughs> อันนี้คนละเรื่องเลย หันก่อ อันนี้มันเป๋นอัน บ่มีสระอย่างมาก้องละ หันก่อ อันนี้มันกิ๋นบ่ถ้าเนี่ย โอเค มันเป๋นเนื้อเรื่องนะครับ เป๋นเนื้อเรื่องแล้ว หันก่อ อันนี้ต่อละ ต่อละ หันก่อ มีพร่ำพร้อมหมากจุก <laughs> หมากจุก พร้อมหมากจุก หันก่อ อันนี้ก็เป๋นเนื้อเรื่องของเรา หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ หันก่อ หันยังครับ ต้านพญาพรหมก็ใจ๊เนื้อเรื่องแบบอันค่าวหงส์หินมาตลอดเหมือนกั๋น หันก่อ อันมาปุ๊กอันสัมผัสอันเนี่ย เลือนๆ เหตี้นะ ต๋านกับหมากนะ โอเคนะครับ ต้านหันยังครับ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ ของแต่ละบาทเนี่ยครับ เฮามาอู้เถิงบาทตี้ 2 บาทก้อมนี่ก่อนนะครับ บาทก้อม ปกติแล้ววรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ของแต่ละบาทเนี่ย จะต้องทำหน้าตี้เป๋นเจ็ดตั๋วเตียวไว้ก่อนนะครับ อันวรรคตี้ 3 เนี่ย วรรคตี้ 3 นี่จะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ กำต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย จะต้องเหลียว อันสำหรับ <laughs> บาทก้อมค่าวก้อม บาทตี้ 2 นี่บ่ได้นะครับ หันก่อ เน้นหื้อเหลียวเอาแบบสระไปหาต๊ายวรรคตี้ 2 นะครับ ใจ๋เหลียวมาหาใจ๋ เออ เนี่ย เน้นหื้อมันเหลียวแบบสระไอแส เน้นนะครับ เน้น บ่ได้บังคับนะครับ บ่ได้บังคับ เพราะว่าเหตุมันมีเหตุจ๋ำเป๋นอยู่นะครับ เออ บางทีมันมียกเว้นจ๋ำเป๋นมา ก็คือ ไอ้กำว่าใจ๋เนี่ย เออ มันเป๋นเสียงอื่นๆ เนี่ย เป๋นใจ๋ เออ เป๋นใจ๋ เออ เป๋นใจ๋ ใจ๋ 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 <laughs> มันจะอยู่ต๊ายวรรคตี้ 3 นี่บ่ได้ละ เพราะว่าต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมค่าวก้อมนี่เปิ้นก๋ำหนดแล้วว่าเป๋นเสียงสามัญแล้วครับ เออ เนี่ย จะต้องเอาใจ๋ ใจ๋ ใจ๋มาไว้ตังหน้าก่อนครับ แล้วก็แต่งเป๋นหัวเฮือโยงเห็นนะครับ เออ ตี้ผ่านมาก็อันอธิบายไปหลายเตื้อ หัวเฮือโยงอะ ท่านไปปื้นๆ เอานะครับ <laughs> โอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ ของบาทตี้ 3 และบาทตี้ 1 เนี่ย บาทตี้ 1 เนี่ยมันเหมือนกั๋น หลักก๋านมันเหมือนกั๋น ก็คือสามตั๋วเหลียวนะครับ อันวรรคตี้ 3 จะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวนะครับ เปิ้นอนุโลมหื้อเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ <laughs> อันเหลียวแบบเนื้อเรื่องก็คือคนละสระนะ เปิ้นเอาเนื้อเรื่องมาอันไปไอ้คล้องจองกั๋นบ่ได้ เออ นั่นน่ะ หันก่อ นาเหลียวมาหาเหล้า <laughs> หันก่อ อันเข้าเหลียวมาหาฮบ หันก่อ เนี่ยมันเป๋น หันก่อ โอเคนะครับ <laughs> ท่านหันยังครับ เปิ้นอนุโลมมันได้สองอย่างนะครับ จะเหลียวแบบสระก็ได้ แบบอันเนื้อเรื่องก็ได้ เฮามาดูอันนี้เหมือนกั๋น อันนี้ได้สองแบบแล้วนะครับ หันก่อ อันนี้เฮามาดูบาทก้อมเนี่ยเหมือนกั๋น หันก่อ อันเนี้ย เนี่ย ตี้ผมว่ายกเว้น ยกเว้นไอ้ใจ๋นี่มันเป๋นใจ๋ ใจ๋ ใจ๋ หันก่อ อันนี้มันเป๋นต๋า หันก่อ ความจริงมันต๋า มันจะต้องอันไว้อันต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย มันไม่เป๋นต๋า หันก่อ มันเป๋นต๋า มันอยู่ต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ยบ่ได้ หันก่อ มันอยู่ต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ยบ่ได้ หันก่อ ของบาทก้อมเนี่ย มันจะต้องเอาต๋าไปไว้ตังหน้าปู้นเนี่ย สัมผัสกับหัวเฮือโยงเนี่ย หันก่อ หันก่อ ต๋าเสือเนี่ย มันกากับต๋าเสือเนี่ย แล้วก็ลงด้วยทุเรียนเสียงสามัญ หันก่อ อันนี้เปิ้นฮ้องว่ายุบลงบาทแบบนึ่ง หันก่อ มันบ่มา อันมันบ่ก้องมาเถิงเพ หันก่อ ก็เป๋นยุบลงบาทแล้ว เออ ดู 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 เป๋นหัวเฮือโยงก็หัวเฮือโยง <laughs> หันก่อ ลำนึ่ง ลำสองนี่มันโยงกั๋นนะ เอาหัวมาก้องหาง หางก้องหัวเนี่ย ลากกั๋นไปนะครับ โอเคนะครับ เอาละ ต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะ เฮาอู้เถิงอันวรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 นี่ก่อน หันก่อ อันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วนี่เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ อันสมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋น่ะ เปิ้นถือว่าไอ้สองตั๋วหลังเนี่ยอาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้าเนี่ย หันก่อ หรือสี่ตั๋วหน้าเนี่ย หันก่อ ได้ด้วยสระ หรือด้วยอักษร ค่าวกับมวลบ่เกี่ยวกั๋น นากับเครื่องบ่เกี่ยวกั๋น หันก่อ แต่บอกหื้อฮู้เลยว่าเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วตี้เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ อันโฮงพิมพ์ป้นเลี้ยงเมืองใจ๋นะ เปิ้นจะพิมพ์ติดๆๆๆ กั๋นนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกั๋นเป๋นสองวรรคสองวรรคแล้วนะครับ <laughs> มันก็จะทำหื้อแต่ละบาทแต่ละบาทนี่นะ ตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ยมันเป๋นสี่วรรคสี่วรรคหมดนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เพราะเหตุผลก็คือ ต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นนะครับ ก็คือเสียงสามัญนะ <laughs> อันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้น คือเสียงโทพิเศษโทเมืองเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ อู้อี้ท่านคงเข้าใจ๋นะครับ มันมีฉันทลักษณ์บังคับอยู่นะครับ เอาละ ต่อไปนะครับ ท่านหันแล้วนะครับ หันก่อ ต่อไปนะครับ อันวรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 ของบาทก้อมค่าวก้อมเนี่ย หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊เดียวหลักก๋านกั๋นตังหน้าเนี่ย หันก่อ สัมผัสสระ หรือสัมผัสอันเนื้อเรื่องก็เอาแบบกึ่งๆ นึ่ง อันใดก็ได้ โอเคนะ หันก่อ เอาละ เอาละ ต้านฮู้แล้วนะครับ สัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค อธิบายหมดแล้วนะครับ หันก่อ ถ่องแกะถ่องแก่นแล้วนะครับ หันก่อ มันนั่นแหละ แต่อย่างว่านะ อันต้านพญาพรหมเนี่ยเปิ้นยังบ่ลืมหลักก๋านของค่าวหงส์หินด้วยนะครับ <laughs> อันค่าวหงส์หินเนี่ยเปิ้นจะอันเน้นอยู่แถมสามสี่อย่างก่อนนะครับ เพื่อหื้อมันค่าวมันมื่นลื่นไหล เวลาจ๊อยไปเรื่อยๆๆ อ่านก็อ่านไปเรื่อยๆๆ มันลื่นไหลนะ อันแรกตี้เปิ้นจะอันโซ อันเน้นนะ อันแรกเปิ้นจะเน้นนะ ก็คือเน้นเอกส่งนะครับ หันก่อ เน้นเอกส่ง เน้นเอกส่งนั่นคืออย่างไรครับ หันก่อ ก็เปิ้นหันอันเนี่ยนะ เสียงตรีอยู่ตี้ไหนบ่ได้ เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหนบ่ได้เนี่ย หันก่อ เสียงตรีพิเศษเนี่ย เปิ้นจะพยายามเอาอันเอกส่งเข้าไปใส่นะครับ หันก่อ เปิ้นจะเอาเอกส่งเข้าไปใส่ <laughs> เอกส่ง อันเอกส่งนั่นมันคือ อันมันมีอยู่สี่เสียงนะครับ หันก่อ มันคือมันไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะครับ แล้วเสียงเอก แล้วเสียงโท ก็เดี๋ยวเอาไปไล่ก่อนนะครับ สี่แบบเนี่ย โอเคนะครับ อันตี้สองนะครับ ตี้เปิ้นจะเน้นนะครับ เน้นอันกั๋น เน้นอันกำตี้มันเป๋นอักษรตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นนะ อย่างเช่นเนี่ย ลับแลงเนี่ย เครื่องครบ อย่างพวกเนี้ย หันก่อ มันเป๋นอันอักษรเดียวกั๋นนะ มันติดกั๋นนะ หันก่อ ไหลลัง หันก่อ โอเคแล้ว หันก่อ อัน อันตี้สามตี้เปิ้นจะเน้นนะ เน้นก็พยายามตี้มัน กำตี้มันเป๋นสระตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นเนี่ย พยายามใส่นักๆ นะ อย่างเช่นอันนี้หันก่อ ปูหมู หันก่อ สระอู สระอู หันก่อ หันก่อ ปูหมู หันก่อ หันก่อ อันไหนนะ โอเคนะ ตี้มันมีสระเข้ามา เดี๋ยวเฮาไปไล่ก่อนกำมา อันตี้สี่นะครับ ตี้เปิ้นจะเน้น เน้นกำนะ กำซ้ำม่วนนะครับ กำซ้ำม่วน หันก่อ อันกำซ้ำม่วน หันก่อ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย หมากป๊าว อันนี้เนี่ย หมากป๊าว หันก่อ กำว่าหมากเนี่ย มันมีว่าหมากแล้วนะ อันนี้มันมีหมากแล้วนะ หมากป๊าว อะไรนะ จาวต๋าน หันก่อ แล้วก็หมากปู หันก่อ มีหมาก หันก่อ หันก่อ อันนี้เปิ้นเอาซ้ำต่างวรรค หันก่อ หันก่อ เปิ้นบ่ได้เอาซ้ำภายในวรรค หันก่อ หันก่อ ซ้ำต่างวรรค หันก่อ หมากป๊าว แล้วหมากปู หมากป๊าวกับหมากปู เอาแยกกั๋นอยู่ <laughs> แยกกั๋นอยู่ หันก่อ หมากจุกไปก็ยังมี ยังมีตั๋วเดียว หันก่อ หมากป๊าว หมากปู หันก่อ มาเนี่ย กำซ้ำม่วน เฮามาไล่ก่อนแล้วครับ ต๋ามจ้างเต๊อะ เต๊อะนี่มันเสียงตรีแล้วก็หันก่อ อันเต๊อะนี่มันเสียงตรี ไอ้จ้างเนี่ย ตั๋วจ้างนี่มันเป๋นตั๋วจะนะครับ ตั๋วจะไม้เยาะนะครับ ไม้เอกนะครับ ไม้เอกนะ เสียงโทนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะครับ จ้างเต๊อะ จ้างส่งเต๊อะ หันก่อ โอเคนะครับ เอาอย่า เอาอย่า เอากับอย่าเนี่ยมันเป๋นอันสระอากู้นะครับ หันก่อ เอา เอากับสระอามันมีตั๋ววะสะกด <laughs> อันอย่านี่มันบ่มีตั๋วสะกด ก็ถือว่าสระอากู้ สระกู้นะครับ เอาอย่าเสียใจ๋ ลับแลง ลับแลงนี่มันเป๋น ลอ ลอนะ ลอ ลอ อักษรกู้นะครับ ลับแลงใจ๋บ่ต๋าย กั้นเข้า เข้านี่มันเสียงโทพิเศษหันก่อ ไอ้กั้นนี่มันก็เสียงโทพิเศษหันก่อ หันก่อ กั้นก็เสียงโทพิเศษหันก่อ เปิ้นก็เอาบ่มาส่งตังหน้าแพ่ หันก่อ หันก่อ เอกส่งอะ <laughs> เอามาส่งตังหน้าอันวรรคนี่ก็ได้นะ ก็ <laughs> โอเคนะครับ ส่งตึงกั้น ส่งตึงเข้า หันก่อ บ่ต๋ายกั้นเข้า เอาบ่ใส่ก่อนแล้วมันม่วนนะครับ ต่อไป หมากป๊าว หมากป๊าวนี่มันก็เป๋นอันสระอากู้เหมือนกั๋น หันก่อ แล้วก็ป๊าวกับจ๋าว ป๊าวกับจ๋าวก็สระอากู้ หันก่อ อันเนี้ย อันสระเอา สระเอาเนี่ย ป๊าวกับจ๋าว หันก่อ แล้วก็จ๋าวต๋าน หันก่อ มันก็เป๋นสระอากู้ หันก่อ สรุปแล้วอันเนี้ย <laughs> มีสระอากู้ตึงนึ่งกู้ สองกู้ สามกู้ก่อนนะ ก็หันก่อ หมากป๊าว จ๋าวต๋าน แล้วก็อันหมากเนี่ยมันเป๋นเสียงเอกนะครับ อันป๊าวมันเสียงตรี หันก่อ เปิ้นก็เอาหมากส่งป๊าว <laughs> เนี่ยมันมีจั๊นเจิงมีนักนะครับ หันก่อ เสร็จแล้วก็หมากปู หันก่อ หมากป๊าวแล้วก็หมากปูเนี่ย มันเป๋นกำหมากนี่มันซ้ำกั๋น หันก่อ มันม่วนนะครับ หมากป๊าว หมากปู <laughs> หมู ปูกับหมูเนี่ยมันสระอูกู้นะ สระอูกู้ หันก่อ แล้วก็เหล้ามันเสียงโทพิเศษ หันก่อ โทพิเศษโทเมือง เปิ้นก็เอาหมากมาส่งตังหน้าไป หันก่อ หมากปูหมูเหล้า หันก่อ นักละครับเนี่ย ตังโภชนา ตังโภชนา เครื่องคบ คบนี่มันเสียง คบนี่มันเสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะ ไอ้เครื่องนี่มันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ ไม้เอกเสียงโท หันก่อ เป๋นเอกส่งนะครับ เครื่องส่งคบ หันก่อ เอกส่ง ส่งคบ แถมบ่ปอมันเป๋นไอ้ ค ค อักษรกู้ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ กันจักกิ๋น กันจักกิ๋น บ่ถ้า กวนฮบ อันนี้หันก่อ อันฮบนี่มัน อันฮบนี่มันเสียงตรี ไอ้กวนมันเสียงจัตวาเนี่ย ไอ้ถ้านี่มันเสียงโทพิเศษ หันก่อ โทเหมือง เปิ้นเอาบ่มาส่งตึงถ้า ส่งตึงฮบตึงหน้าแบบ <laughs> อันนี้เนี่ยมันเป๋นใช่ไหม บ่ถ้า กวนฮบ <laughs> เนี่ย หันก่อ เอกส่ง หันก่อ ไหลหลั่งนะครับ ไหลหลั่งมันเป๋นอัน ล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  หันก่อ อันเข้า เข้านี่มันเสียงโทพิเศษนะ อันหลั่งนี่มันเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ มันหลั่ง หันก่อ หลั่งเข้า ส่งเข้า หลั่งส่งเข้า แล้วก็ไหลหลั่งมันเป๋น ล ล แล้วก็มวลมา มวลมามันเป๋น ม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  โอเคนะครับ เอาแค่นี้ก่อนพอนะ โอเคนะครับ อธิบายไปหมดแล้วนะครับ ข้าเฮามาเล่ากับอัน ค่าวอันของพญาพรหมต่อนะครับ ก่อนจะไปก็ขอจิบน้ำก่อนนะครับ ต๋ามจ้างเต๊อะ อาวอย่าเสียใจ๋ เฮ้อ ลับแลงใจ๋ บ่ต๋ายกั้นเข้า อันนี้หลานของจม หลานผู้จายนะ เปิ้นอันเล่าหื้อฟัง <laughs> เออ บอกอย่าไปเสียใจ๋เลยอาว หมากป๊าวจาวตาล หมากปูหมูเหล้า ตังโภชนา เครื่องคบ โอ้ มีกู้อย่างกู้อย่าง จะกิ๋นหยัง ไปแล้ว กันจักกิ๋น บ่ถ้ากวนฮบ ไหลหลั่งเข้ามวลมา ถ้าจะกิ๋นหยังมาบอกเลย มันไหลมาโละๆ มีพร่ำพร้อม หมากจุกเกี้ยงก๋า ต๋าเสือทุเรียน หากมีพร้อมถ้วน โอ้ มีอะหยังสะปะมีหมดนะ ขนุนสุก มังคุดหอมอ้วน หอมรสเล้าทั่วเมืองไต กันจักกิ๋นแต๊ บ่ถ้าไปไหน หากมีในลับแลงแคว่นบ้าน โอ้ มันมีอยู่ตี้ลับแลงนี่หมดอะ บ่ต้องไปไหนละ เออ หมากม่วงสามปี๋ หากมีหลายท่าน ตังลำไยม่วงม้า โอ้ มีแผวลำไยบ่นะ มะม่วงม้าบ่นะ หมากม่วงก๋าสอ บ่นะ ม่วงฝ้ายขี้ย้า โอ้ มีสะปะ ขุนขูดเกี้ยงเหลียวนาว หมากตื่น หมากนะ <laughs> มีแบบหมากนะ ว่า <laughs> หมากนะ หมากโอในขาว หมากหนุนยวงยาว หมากก๊อ หมากมัน <laughs> โอ้โห พรรณนาหมดนะ กู้อย่างกู้อย่างนะ จะกิ๋นอะหยังวะ สะปะนะก็หลานเปิ้นเล่าหื้อฟังนะครับ เออ หันก่อ เออ บ่ต้องไปเสียใจ๋หยังหรอก เอา มีของกิ๋นมีนัก โอเคนะครับ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ